อนุโมทนามีคำถามว่าผู้ที่มีพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่นั่นคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งนี่สำคัญที่สุดเอาเมตตาขึ้นก่อน คือจากมงคลสามสิบแปดจะเอาการไม่คบคนพาลขึ้นก่อน จะได้ข้อนั้นสำคัญที่สุด พรหมวิหารประการแรกคือมีความเมตตา เมตตานี่แหละเป็นคุณธรรมที่สุดยอดมาก พระคุณเจ้าพระอริยเจ้า ที่บรรลุธรรมที่เข้าถึงธรรมแล้วก็มาทรงจิตอยู่ที่เมตตา เมตตาคือน้ำเย็น พุทธบริษัท เมื่อเมตตาเกิดขึ้นคุณธรรมต่างๆจะหลั่งไหลตามมา กรุณา มุทิตาอุเบกขาก็จะเกิดขึ้น เหมือนเราทั้งหลายที่มาในค่ำคืนนี้ มีความเมตตาต่อตนเอง ฮักเจ้าของอะนะ เมตตาต่อตัวเราเอง ก็เอากายน้อยๆกับใจดวงน้อยๆนี้ มาสร้างบุญสร้างบารมี เมตตาอีหลีอยากให้บารมีเฮาเพิ่มขึ้นเกิดขึ้น มองเห็นทางถึงทางต่อ ก็มาสร้างมาเพียร เมื่อเมตตาเต็มอยู่ในใจแล้ว ก็เชื่อว่าบ่ว่างจากฌาน จิตผู้ใดบ่ว่างจากเมตตา ก็เชื่อว่าบ่ว่างจากฌาน เพราะฌานคือการเพ่งที่ความเมตตา สัตว์เล็กสัตว์น้อย การให้ทานบ่แม้แต่ครูบาอาจารย์ ทุกสิ่งทุกอย่าง กิริยาอาการ สิบ่เบียดเบียนแม้แต่ตนเอง และก็ผู้อื่นโดยความคิด เฮาตอนนี้บางคนเบียดเบียนเจ้าของด้วยความคิด จะไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยวาจา สิบ่เว้าให้คนอื่นเห็นบ่ในบทปาฏิโมกข์ ไม่กล่าวร้าย ไม่ว่าร้าย คือบ่เฮ็ดให้คนอื่นเสียใจ บ่คิดกำจัดสัตว์อื่นอยู่ ทางกายก็สิบ่มี ผู้ที่มีพรหมวิหารสี่ ก็จะมีธรรมะของพรหมเป็นเครื่องอยู่ พรหมคือผู้ประเสริฐ พ้นแล้วสูงจากเทวดาหกชั้นขึ้นไปยี่สิบชั้น แล้วก็เป็นคุณธรรมที่สำคัญของทุกดวงจิตที่ต้องมี เป็นใจที่มีน้ำเย็นซะ ปกติเกิดมามีราคะโทสะโมหะ คือใจที่เป็นน้ำร้อน เดือดปุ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 ดนึกภาพเบิ่ง แต่ถ้าใจมีพรหมวิหารสี่ จะเป็นน้ำเย็น สงบนิ่ง ใสสะอาด น่าดื่ม น่าบริโภคไหม เปรียบเทียบกับสิ่งที่ร้อนๆ ราคะโทสะโมหะ น้ำดำ น้ำเดือด น้ำพุดน่ะ เปรียบกันบ่ได้เลยแม่นบ่ สรุปว่าบุคคลที่มีพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นคุณธรรมของพระคุณเจ้า พระอริยเจ้า เป็นธรรมะที่ประเสริฐเลิศล้ำ เป็นเครื่องค้ำจุนโลก ใจดวงนั้นก็จะมีความสุขความเย็น เมื่อสุขเย็นแล้วก็เปรียบเสมือนดินดีน้ำดีปุ๋ยดี จะปลูกสิ่งใดลงไปก็จะงอกงามขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนเรามาวันนี้มีความเมตตา เรามาปลูกศีลปลูกธรรม มาปลูกบุญกฐิน มาไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ ก็เปรียบเสมือนเบี้ยพันธุ์ดีที่ปลูกลงไปในใจที่มีความเมตตานั้น เมื่อดินดีปุ๋ยดีน้ำดี เบี้ยพันธุ์ดีๆที่เราทำวันนี้คือบุญบริสุทธิ์ก็จะเจริญงอกงามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จึงขออนุโมทนา